ตามสไลด์ที่ตามหน้าสีหน้าเมื่อกี้นะพี่เขียนอธิบายเอาเอง นะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณ ถ้า A นั่งอยู่ในรถยนต์ นะครับ ก็คือมีความเร็ว ของ A เทียบกับรถเทียบกับโลกคือ สิบหก เมตรต่อวินาที นะครับ โดยรถยนต์วิ่งขนานกับรางรถไฟ รถไฟมีความเร็ว สิบสามจุดห้า ก็คือความเร็วของรถไฟเทียบกับโลก นะครับ โดยที่รถไฟ เคลื่อนที่ไปทิศเดียวกับ A เสร็จแล้ว B นั่งอยู่บนรถไฟ มองเห็น P เดินอยู่บนรถไฟ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่สังเกตตรงนี้ก็คือ P ความเร็วของ P ที่สังเกตโดย B แต่เนื่องจาก B นั่งอยู่บนรถไฟ ดังนั้นความเร็วของ B ก็คือความเร็วของรถไฟ ถูกไหม B กับรถไฟคืออันเดียวกัน ดังนั้น ความเร็วที่ B สังเกต P ได้ก็คือความเร็วของ P เทียบกับรถไฟด้วย ก็มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เมตรต่อวินาที ถามว่า A จะเห็นรถไฟแล่นด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็คือถามหา วี ที เอ ถามหาว่า A จะสังเกตเห็น P แล่นด้วยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็คือ P เทียบกับ A นะครับ จากตัวแปรเลย วี ที เอ ก็คือ นะเรารู้ความเร็วรถไฟเทียบกับโลก เรารู้ ความเร็วของ A เทียบกับโลก นั้นเราก็เอา วี ที เอ เท่ากับ วี ที ลบ วี ที อี ลบ วี เอ อี นะฮะ ความเร็วของรถไฟคือ สิบสามจุดห้า ความเร็วของคนที่นั่งอยู่บนรถยนต์คือ สิบหก ดังนั้น A ก็จะสังเกตเห็นรถไฟเคลื่อนที่ช้ากว่านะ ก็คือติดลบ ความเร็วติดลบ สองจุดห้า เมตร per sec ถามหาว่า P สังเกต A สังเกตเห็น P เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็ วี พี ที ลบ วี เอ ที เนาะ แต่ว่า วี เอ ที ก็คือ ลบ วี ที เอ งั้นลบกับลบกลายเป็นบวก ก็กลายเป็น วี พี ที เท่ากับ โทษที วี พี เอ เท่ากับ วี พี ที บวกด้วย วี ที เอ ก็เหมือนที่เมื่อกี้ผมบอกนะ คุณเอาตัวแปรตัวแปรแรก ไปหาตัวแปรอ้างอิง แล้วก็เอาตัวแปรอ้างอิงไปถึงตัวแปรแรก ใช่ไหม เรารู้ วี ที เอ นะ เรารู้ วี พี ที แทนค่าเข้าไปในสมการ คุณได้ สองจุดห้า กับลบ สองจุดห้า ก็คือเป็น ศูนย์ นะ โอเคไหม?